กำเนิดนาคสี่จำพวกพิกุทั้งหลายกำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นอย่างไรเล่าคือนาคที่เป็นอันทชะคือเกิดในไข่นาคที่เป็นชลาภุชะคือเกิดในคันนาคที่เป็นสังเสทชะคือเกิดในเท่าไคลนาคที่เป็นโอปปาติกะคือเกิดผุดขึ้น ในนาคสี่จำพวกนั้นนาคที่เป็นชลาภุชะสังเสทชะและโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็นอันทชะนาคที่เป็นสังเสทชะและโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็นอันทชะและชลาภุชะนาคที่เป็นโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็นอันทชะชลาภุชะและสังเสทชะ พิขุทั้งหลายนี้แลกกำเนิดของนาคสี่จำพวก